ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศอย่างเป็นทางการว่าเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาว ส่งผลให้หลายพื้นที่มีอุณหภูมิลดลง ประสบสภาวะอากาศหนาวเย็นต่อประชาชนในหลายพื้นที่ จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น พลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ ผู้บัญชาการทหารสูงสุด มีความห่วงใยผู้ประสบสภาวะอากาศหนาวเย็น จึงมีการสั่งการให้กำลังพลเตรียมความพร้อม เพื่อเข้าช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยหนาว พร้อมทั้งมีการจัดผ้าห่มเครื่องกันหนาว ของกองบัญชาการกองทัพไทย แจกจ่ายให้พี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน ทั้งนี้พลเอกจีรัตน์บุญชยา ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา สั่งการให้หน่วยในพื้นที่ประสบภัยหนาว เร่งเข้าสำรวจและให้การช่วยเหลือบรรเทาให้กับประชาชนอย่างทันท่วงที โดยสำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมทั้งหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก พร้อมส่งมอบความช่วยเหลือแก่ประชาชนในพื้นที่ห่างไกล และยากต่อการเข้าถึง เพื่อให้พี่น้องประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ซึ่งมีการปฏิบัติเข้าช่วยเหลือดังนี้ สำนักงานพัฒนาภาคสาม เข้าช่วยเหลือในพื้นที่อำเภอแม่วาง และอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบเอ็ด เข้าช่วยเหลือในพื้นที่อำเภอปัว และอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสอง เข้าช่วยเหลือในพื้นที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสาม เข้าช่วยเหลือในพื้นที่อำเภอแม่สอด อำเภอแม่ระมาด และอำเภอพบพระจังหวัดตาก หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสี่ เข้าช่วยเหลือในพื้นที่อำเภอเมือง อำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลก และพื้นที่อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบห้า เข้าช่วยเหลือในพื้นที่อำเภอเวียงเชียงรุ้ง อำเภอแม่จัน อำเภอเทิง และอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบหก เข้าช่วยเหลือในพื้นที่อำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอน ทั้งนี้สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ขอยืนยันความพร้อมในการดูแลช่วยเหลือประชาชนในทุกภัยพิบัติ เพื่อตอบสนองนโยบายรัฐบาล ผู้บัญชาการทหารสูงสุด และผู้บังคับบัญชา เพื่อเป็นหลักประกันในการแก้ไขปัญหาของชาติ เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนต่อไป